พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 26 สิงหาคม สัปดาห์ที่ 21 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเทสะโลนิกาฉบับที่ 1 บทที่ 2 ข้อ 1 ถึง 8 พี่น้องทั้งหลาย ท่านย่อมรู้แล้วว่าการที่เรามาพบท่านทั้งหลายนั้นมิได้ไร้ผล ก่อนหน้านั้นเราต้องทนทุกข์และถูกสบประมาทต่างๆที่เมืองฟิลิปปีดังที่ท่านรู้แล้ว แต่ด้วยเดชะพระเจ้า เราจึงกล้าประกาศข่าวดีของพระองค์แก่ท่าน ทั้งๆที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย คำเตือนใจของเรานี้ มิได้มาจากความหลอกลวง หรือมาจากเจตนาไม่บริสุทธิ์ หรือมาจากกลอุบายใดๆแต่ตามที่พระเจ้าทรงเห็นชอบ มอบข่าวดีไว้กับเรา เราจึงประกาศข่าวดีนี้มิใช่เพื่อเอาใจมนุษย์ แต่เพื่อเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ผู้ทรงพิสูจน์จิตใจเรา เพราะท่านก็รู้อยู่แล้วว่า เราไม่เคยใช้คำพูดสอพลอ หรือคำพูดที่เป็นข้ออ้างสนองความโลภ พระเจ้าทรงเป็นพยานได้ในเรื่องนี้ และเรามิได้แสวงหาเกียรติยศชื่อเสียงจากมนุษย์ ไม่ว่าจากท่านทั้งหลายหรือจากผู้อื่น ทั้งๆที่เราอาจจะเรียกร้องเกียรติยศชื่อเสียงได้ ในฐานะที่เป็นอัครสาวกของพระคริสต์เจ้า ตรงกันข้าม เราทำตนเป็นคนอ่อนโยนในหมู่ท่านทั้งหลาย เสมือนแม่กกกอดลูกน้อยของตน เราห่วงใยท่านจึงปรารถนาจะมอบให้ท่าน มิเพียงแต่ข่าวดีของพระเจ้าเท่านั้น แต่เราปรารถนาจะมอบชีวิตของเราแก่ท่านด้วย เพราะท่านทั้งหลายเป็นที่รักยิ่งของเรา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 23 ข้อ 23 ถึง 26 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านถวาย1 ใน 10ของสะระแหน่ ผักชี ยี่หร่า แต่ได้ละเลยธรรมบัญญัติในเรื่องที่สำคัญ เช่น ความยุติธรรม ความเมตตากรุณา และความซื่อสัตย์ บทบัญญัติเหล่านี้จำเป็นต้องปฏิบัติโดยไม่ละเว้นบทบัญญัติเหล่านั้นด้วย ผู้นำทางตาบอดเอ๋ย ท่านกรองลูกน้ำแต่กลับกลืนอูฐทั้งตัว วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านล้างถ้วยชามด้านนอก ด้านในมีแต่ความสกปรก คือการข่มขู่แย่งชิงและราคะตัณหา ฟาริสีตาบอดเอ๋ย จงล้างด้านในของถ้วยชามให้สะอาดเสียก่อน แล้วด้านนอกก็จะสะอาดด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ในบทอ่านที่หนึ่งจากจดหมายของนบุญเปาโลถึงชาวเทสโลนิกา วันนี้เปาโลบอกให้เราทราบว่าท่าทีของชุมบาลคริสตชนต้องเป็นอย่างไรในหมู่คณะ ประการแรกท่านชี้เห็นว่าการทำให้พระวรสารเข้าถึงใจของชาวเทสโลนิกานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย นบุลูกา กล่าวไว้ในกิจการของสาวกบทที่ 17 ข้อ 1 ถึงข้อ 7 ว่า เมื่อเปาโลและสีลาสเดินทางจากฟิลิปปีมาถึงเมืองเทสโลนิกา เปาโลเข้าไปในสารธรรมดังที่เคยปฏิบัติ เพื่อประกาศข่าวดีเกี่ยวกับพระคริสต์เจ้า ชาวยิวบางคนเห็นพ้องด้วยและสมัครใจเข้าร่วมกลุ่มกับเปาโลและซีลาส ชาวกรีกจำนวนมากที่เลื่อมใสในศาสนายิว รวมทั้งสตรีชั้นสูงหลายคนก็เข้ามาร่วมกลุ่มกับเขาทั้งสองด้วย ชาวยิวอื่นๆอิจฉาจึงจ้างคนพาลจากลานสาธารณะจำนวนหนึ่ง ให้รวมกันก่อความวุ่นวายขึ้นในเมือง คนพวกนี้ไปที่บ้านของยาโสน ค้นหาเปาโลและสีลาสเพื่อจะนำไปขึ้นศาลประชาชน เมื่อไม่พบเขาจึงนำตัวยาโสนและพี่น้องบางคนไปอยู่ต่อหน้าข้าราชการ ตะโกนว่า คนที่ก่อความวุ่นวายไปทั่วโลก มาอยู่ที่เมืองนี้แล้ว ยาโสนรับคนพวกนี้ไว้ในบ้าน ทุกคนฝ่าฝืนกฎของพระจักรพรรดิ พูดว่ามีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งชื่อเยซู การกล่าวหาเช่นนี้ทำให้ประชาชนและข้าราชการรู้สึกเดือดร้อน แต่เมื่อได้รับเงินค่าประกันตัวจำนวนหนึ่งจากยาโสน และคนอื่นๆแล้วก็ปล่อยคนเหล่านั้นไป สิ่งที่ลูกาเล่ามาทำให้เข้าใจว่า ความยุ่งยากที่เกิดขึ้นมาจากกลุ่มชาวยิวที่ต่อต้านข่าวสารแห่งพระวรสาร เปาโลจึงประกาศว่าท่านกับเพื่อนร่วมงาน ไม่มีความตั้งใจที่จะบิดเบือนข่าวสารหรือหลอกลวงแต่อย่างใด แต่ท่านเทศสอนความเชื่อที่มาจากการริเริ่มของพระเจ้าเท่านั้น ข้อพิสูจน์ว่าการเทศของท่านมิได้มีแรงจูงใจอื่นแอบแฝงก็คือ ท่านสารภาพว่าเราไม่เคยใช้คำพูดสอพลอหรือคำพูดที่เป็นข้ออ้างสนองความโลภ เราไม่ได้แสวงหาเกียรติยศชื่อเสียงจากมนุษย์ ไม่ว่าจากท่านทั้งหลายหรือจากผู้อื่น เปาโลสารภาพว่าเราอาจจะเรียกร้องเกียรติยศชื่อเสียงก็ได้ ในฐานะที่เป็นอัครสาวกของพระคริสต์เจ้า แต่ท่านก็ไม่ได้ทำตรงข้ามท่านกล่าวว่าเราทำตนเป็นคนอ่อนโยนในหมู่ท่านทั้งหลาย เหมือนแม่กกกอดลูกน้อยของตน เราห่วงใยท่านจึงปรารถนาจะมอบให้ท่าน มีเพียงแต่ข่าวดีของพระเจ้าเท่านั้น แต่เราปรารถนาจะมอบชีวิตของเราแก่ท่านด้วย เพราะท่านทั้งหลายเป็นที่รักยิ่งของเรา ท่าทีของนายชุมพบาลมิใช่เป็นเพียงอาจารย์เท่านั้น แต่ต้องเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีที่ยอมสละชีวิตเพื่อแกะของตนด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน